สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนนะครับ ก็วันนี้เราก็จะพามาดูนะครับ ห้องอัดนะฮะ ที่เราใช้จะเป็นห้องอัดแล้วก็ห้องซ้อมด้วยนะครับ อยู่ในเวลาเดียวกันนะฮะแต่ช่วงนี้ก็เป็นห้องอัด cover กลองกันก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะครับว่า ในห้องอัดเรานะครับ มีอุปกรณ์อะไรบ้าง มีฉาบอะไร snare อะไรกระเดื่องอะไรที่ให้ใช้ครับ รวมถึงเป็นกลองชุดด้วยนะครับ แล้วก็ไมค์กลองนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในอัดเสียงนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ อ่าให้วันนี้จะพาไปดูกันคร่าวๆนะครับนะฮะ ก็จะมี snare ครับ snare ก็มีให้เลือกนะครับ จะเป็น snare ทองเหลืองนะครับ นี่ฮะที่เราใช้อัด หลายๆเพลงนะฮะ มันก็จะมี Ludwig อีกนะครับ กระเดื่องที่เราให้ใช้นะครับ ก็จะเป็น ดี ดับเบิลยู นะฮะ กระเดื่องคู่นะครับ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะครับนี่นะครับ กระเดื่อง ดี ดับเบิลยู นะฮะ เก้าพัน นะครับ อ่า แล้วก็เป็นชุดทองเหลืองนะครับ ชุดทองเหลืองก็จะเป็น ก็จะมี hi-hat นะฮะ hi-hat ก็จะเป็น เอ่อ K hi-hat นะครับ นี่นะฮะ ส่วน crash จะเป็น สิบเจ็ด นิ้วนะครับ crash สิบเจ็ด นิ้ว อ่า K นะครับ Dark Thin Crash นะฮะ ส่วน สิบแปด นิ้วก็รุ่นเดียวกันนะครับ นี่นะฮะ K Dark Thin Crash เหมือนกันนะครับ ส่วน ride ก็จะเป็นนี่ฮะ K นะครับ K Custom นะฮะ K Ride นะครับ นี่นะฮะ กลองชุด เรามาดูกลองชุดกันนะครับ กลองชุดนะฮะ กลองชุดก็จะเป็นกลองชุด อ่า รุ่น Yamaha นะครับ Yamaha นะฮะ Yamaha Stage Custom นะครับ นี่นะฮะ กล้องอาจจะกลับด้านนิดนึงนะครับ เป็น Yamaha Stage Custom นะครับ สีขาวนะฮะ แล้วก็เป็นพวกชุดไม้นะครับ ชุดไม้ก็จะเป็น Aston นะครับ นี่ฮะ เป็นชุดไม้ ที่เราใช้อ่าเป็น overhead นะครับ ก็จะเป็น Aston นะครับ ตัวที่จะซื้อแยกมานะครับ ตัว สองพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่นะฮะ ก็คร่าวๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ในห้องอัด มีไว้รองรับสำหรับน้องๆทุกคนนะครับ ที่อยากสนใจเข้ามาอัด cover กลองนะฮะ หรือว่าจะมาซ้อมดนตรีที่นี่เราก็มีบริการนะครับ เราไปดูการทำงานนะฮะ ของ ทีมงานนะครับ ว่าเขา ทำอะไรกันนะฮะ นี่นะครับ นี่เขากำลังทำงานอยู่นะฮะ อันนี้ทีมงานตัดต่อนะฮะ อยู่ที่นี่เลย ลำโพงมอนิเตอร์ที่ใช้นะครับ จะเป็นของ เค อาร์ เค นะครับ นี่นะ ให้ดูการทำงานแบบสดๆเลยนะครับ ครับก็ต้องค่อยๆนะฮะค่อยๆทำไปนะครับสำหรับทีมงานเรานะฮะ ก็ต้องทำออกมาให้มันดีที่สุดนะครับ เพื่อ ที่จะได้มีคลิปดีๆออกไปนะฮะแล้วก็ เรื่องเสียงก็พอใช้ได้ครับไม่ถึงกับดีมากนะฮะ เอาเป็นว่าราคามิตรภาพนะครับ นะฮะ ห้องอัดของผมนะครับมันก็ ไม่ใหญ่มากนะฮะนี่ฮะบริเวณห้องครับ นี่คือ ให้ดูนะครับไม่ใหญ่มากนะครับ กำลังพอดีนะฮะ อันนี้เป็นเสียงกลองสดนะฮะ อ่าแล้วก็หนังหนังทอมเราก็เปลี่ยนใส่เป็นของ อี แวน ยู วี วัน นะครับนี่นะฮะทั้งชุดนะครับ เหลืออะไรไหมขาดอะไรไหมอ๋อมีแอร์นะครับมีแอร์ติดให้นะฮะนู่นนะครับมีแอร์นะครับ โอเคนะครับก็บ้านๆนะครับ เราก็มาช่วยกันอุดหนุนนะฮะกับทางร้านได้นะครับราคามิตรภาพแน่นอนครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ